ครับ สวัสดียามเย็นนะครับ อันนี้แม่จะเป็นแม่โกโก้ปีใหม่เทา35,000นะครับ แม่เล็กนะครับ พ่อจะเป็นหลานมหาอุดมหานคร SS 200นะครับ วัย3 เดือนนะครับ ตัวผู้มี2ตัวนะครับ 3 เดือนนะครับ สวยๆนะครับ รอยโตนะครับชุดนี้แม่จะเป็นเยียนะครับ เยียวิบวับนะครับ ตัวผู้มี2ตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับ สีเทานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เหลือตัวผู้2ตัวนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ <coughs> ตัวผู้ครับ ตัวเทาจะสูงใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเล็กหน่อยนึง ครับแดงตัวเมียครับผม ตัวเมียเหลืออยู่5ตัวนะครับ <coughs> นี่ชิวๆนะครับ นี่ครับ ชุดใหญ่ครับ <coughs> จัดเลยครับชุดใหญ่ ไฟกระพริบ <coughs> ครับ ตัวเมีย5ตัวนะครับ เกล็ดแข้งสวยนะครับตัวนี้ ไก่วัย3 เดือนนะครับ <coughs> ตัวเมีย5ตัวผู้2นะครับ ตัวเมียสายเลือดดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube ด้วยนะครับ ครับ